สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองเรื่องคู่มือบุคลากรใหม่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์สื่อการเรียนรู้นี้จัดทำโดยกลุ่มพัฒนาคุณภาพและวิชาการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นแก่บุคลากรใหม่รวมถึงนักศึกษาฝึกงานก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติงานในศูนย์ 2 เพื่อให้บุคลากรใหม่สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและสอดคล้องกับระบบคุณภาพที่ศูนย์ดำเนินการ วิธีการเรียน 1 เมื่อเริ่มเรียนผู้เรียนจะต้องทำการลงทะเบียนเรียนผ่าน QR Code ที่แสดงในวิดีโอหรือกดลิงก์โดยบันทึกข้อมูลจริงและอีเมลที่สามารถติดต่อได้ 2 ผู้เรียนจะต้องฟังการบรรยายผ่านวิดีโอนี้อย่างตั้งใจ 3 ระหว่างการบรรยายจะมี QR Code แบบทดสอบความเข้าใจระหว่างบทเรียนให้ผู้เรียนทำการสแกน QR Code หรือกดลิงก์แล้วทำแบบทดสอบ 4 ผู้รับผิดชอบจะรายงานผลการเรียนให้ผู้เรียนทางอีเมลภายใน 7 วันหลังจากที่ผู้เรียนทำแบบทดสอบครบทุกส่วนแล้ว 5 เกณฑ์การพิจารณาผู้ผ่านการอบรมคือได้คะแนนผล ทดสอบไม่น้อยกว่า80%ทุกส่วนอุปกรณ์การเรียน ผู้เรียนจะต้องเตรียมคอมพิวเตอร์และหรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟน คู่มือบุคลากรใหม่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ประกอบด้วย 3 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 เป็นการแนะนำองค์กรและแนวทางปฏิบัติด้านระเบียบราชการ ส่วนที่ 2 แยกเป็น 2 ด้านคือแนวทางการปฏิบัติตามมาตรฐานระบบบริหารคุณภาพของศูนย์และแนวทางปฏิบัติเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนที่ 3 เป็นแนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัยในที่ทำงาน ผู้เรียนจะต้องใช้เวลาและให้ความสนใจเรียนรู้ให้ครบทั้ง 3 ส่วนก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิบัติงานสำหรับบทเรียนนี้เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของระบบ เทคโนโลยีสารสนเทศ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิบัติงานและให้บริการประชาชนเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ยุคดิจิตอลโดยได้ออกกฎระเบียบในการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีความปลอดภัยสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมีวัตถุประสงค์หลัก 3 ข้อคือ 1 เพื่อรักษาความลับข้อมูลหรือสารสนเทศที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลของลูกค้าข้อมูลที่เป็นความลับขององค์กรหรือข้อมูลสำคัญที่องค์กรไม่ต้องการเปิดเผยสู่สาธารณะต้องได้รับการปกป้องอย่างเพียงพอ 2. เพื่อรับประกันความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลและสารสนเทศองค์กรต้องมีวิธีการปฏิบัติเพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลและการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์รวมถึงระบบสารสนเทศที่นำมาใช้ในองค์กรควรได้มาตรฐานสามารถป้องกันการบันทึกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนได้ 3. เพื่อความพร้อมใช้งานองค์กรต้องมีวิธีการปฏิบัติเพื่อมั่นใจว่าจะสามารถให้บริการได้ตลอดเวลามีกระบวนการที่ป้องกันความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นแล้วส่งผลกระทบทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรล่มไม่สามารถให้บริการได้ รวมถึงต้องมี กระบวนการในการกู้คืนระบบที่รวดเร็ว ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์สนับสนุนให้มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิบัติงานภายใต้ระบบความมั่นคงปลอดภัยตามมาตรฐาน ISO IEC 27001 Information Security Management System ISMS และสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงแผนพัฒนาดิจิทัลกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งเสริมให้เกิดธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ดังนั้นบุคลากรของศูนย์ต้องทราบและปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งนี้การละเว้นไม่ปฏิบัติตามอาจมีความผิดตามกฎหมาย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่บุคลากรใหม่ทุกคนควรได้ รับทราบก่อนเข้าปฏิบัติงาน บทเรียนนี้มุ่งเน้นถึงแนวทางในการปฏิบัติอะไรเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติและอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศของหน่วยงาน โดยแยกเป็นด้านต่างๆ รวม 7 ด้านคือ การดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการ การกำหนดรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ การยืนยันตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตน การใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคล การควบคุมทรัพย์สินสารสนเทศ ความรับผิดชอบของผู้ใช้งาน บทลงโทษตามแนวทางการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการหมายถึงคอมพิวเตอร์ของทางราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล และคอมพิวเตอร์ของทางราชการที่ใช้งานร่วมกันโดยปกติผู้ใช้งานสามารถสังเกตได้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการจะมีรหัสครุภัณฑ์ติดกำกับไว้ที่ตัวเครื่องเสมอ เครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล เครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลหมายถึงคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีผู้ใช้งานประจำเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตัวอย่างที่ 1 เจ้าหน้าที่การเงินมีโต๊ะทำงานของตัวเอง และมีเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะติดตั้งไว้ใช้งานเป็นการเฉพาะเรื่องการเงินและบัญชี ซึ่งไม่มีบุคคลอื่นมาใช้ร่วมด้วย คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเครื่องนั้นคือเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลคือเจ้าหน้าที่การเงิน ตัวอย่างที่ 2 หน่วยงานได้จัดเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้สำหรับผู้อำนวยการและหัวหน้างานทุกคน เพื่อใช้งานการราชการและอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติราชการนอกสถานที่ โดยผู้อำนวยการและหัวหน้างานทุกคนได้ลงนามเป็นผู้เบิกเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดังกล่าวไปใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดังกล่าวถือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล การดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล สิ่งที่ควรปฏิบัติ ผู้ใช้งานต้องตั้งรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล เมื่อมีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์จะเข้าสู่โหมด lock screen และให้ผู้ใช้งานใส่รหัสผ่าน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ ผู้ใช้งานควรจัดเรียงไฟล์ข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่เป็นระเบียบง่ายต่อการค้นหาและหมั่นทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบเป็นประจำ ต้องระมัดระวังการทานเครื่องดื่มอาหารขนมขณะปฏิบัติงานกับคอมพิวเตอร์เนื่องจากมีความเสี่ยงที่อาหารและเครื่องดื่มจะหกหล่นทำให้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงได้รับความเสียหายสกปรกและอาจเป็นสาเหตุให้มดและแมลงมากินเศษอาหารทำให้เกิดความชำรุดเสียหายได้ ผู้ใช้งานที่ใช้คอมพิวเตอร์ชนิดพกพาหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กควรทำการสำรองข้อมูลโดยวิธีการและสื่อต่างๆ เพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูลอาทิ การสำรองข้อมูลไว้บนคลาวด์หรือ external hard disk เป็นต้น ผู้ใช้งานควรตั้งโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ล็อกอัตโนมัติเมื่อจอนิ่งนาน 15 นาที หรือในเวลาที่เหมาะสมแต่ไม่ควรเกิน 15 นาที เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ในช่วงที่ผู้ใช้งานไม่ได้นั่งประจำที่คอมพิวเตอร์ ผู้ดูแลระบบควรอัปเดตเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอให้มีความทันสมัยเพื่อสามารถป้องกันการถูกโจมตีจากโปรแกรมโจมตีต่างๆ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อยู่ตลอดเวลา และควรติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสที่กรมจัดหาให้และตรวจสอบให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ผู้ดูแลระบบควรตรวจสอบเครื่องสำรองไฟฟ้าตามระยะเวลาที่กำหนดอยู่เป็นประจำเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องสำรองไฟฟ้าสามารถทำงานได้ตามปกติ เพื่อป้องกันการสูญเสียข้อมูลเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ นอกจากนี้ควรตรวจสอบอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงกับเครื่องสำรองไฟฟ้าให้เหมาะสม เพื่อให้มีเวลามากพอที่ผู้ใช้งานจะสามารถจัดเก็บข้อมูลและปิดคอมพิวเตอร์ได้ทัน สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ผู้ใช้งานไม่ควรใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดใช้งานโปรแกรมออนไลน์เพื่อความบันเทิงทุกประเภทอาทิการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมในระหว่างเวลาปฏิบัติราชการ ผู้ใช้งานไม่ควรใช้สินทรัพย์ของราชการคอมพิวเตอร์ของราชการเพื่อประโยชน์ทางการค้าเช่นการประกาศขายสินค้าออนไลน์ เป็นต้น ผู้ใช้งานไม่ควรใช้สินทรัพย์ของหน่วยงานคอมพิวเตอร์ของราชการเพื่อการเผยแพร่ข้อมูลข้อความรูปภาพหรือสิ่งอื่นใดที่มีลักษณะขัดต่อศีลธรรมความมั่นคงของประเทศกฎหมายหรือกระทบต่อภารกิจของกรมอาทิ การโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์การเมืองการคอมเมนต์ด้วยข้อความหยาบคายการโพสต์ภาพโป๊เปลือยเป็นต้น ผู้ใช้งานไม่ควรกระทำการใดๆ เพื่อเป็นการดักข้อมูลไม่ว่าข้อความภาพเสียงหรือสิ่งอื่นใดในเครือข่ายระบบสารสนเทศของกรมโดยเด็ดขาดไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตาม ผู้ใช้งานต้องไม่ลบ เปลี่ยนแปลงแก้ไข โปรแกรมที่ติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน โดยเฉพาะการกระทำที่ไม่ได้ตั้งใจเมื่อมีการกดผิดพลาดและมีข้อความเตือนขึ้นมา ผู้ใช้งานต้องอ่านข้อความเตือนนั้นให้ดีก่อนตัดสินใจตกลงให้คอมพิวเตอร์ดำเนินการต่อหากไม่มั่นใจให้สอบถามผู้ดูแลระบบ ผู้ใช้งานต้องไม่คัดลอกโปรแกรมต่างๆ รวมถึงรหัสลิขสิทธิ์ของโปรแกรมแล้วนำไปติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวหรือแก้ไขหรือนำไปให้ผู้อื่นใช้งานโดยผิดกฎหมาย การกำหนดรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ รหัสผ่านหรือ password เป็นวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ รหัสผ่านมักจะถูกกำหนดเมื่อเข้าใช้งานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เข้าใช้งานระบบอินเทอร์เน็ต เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์ เมื่อทำธุรกรรมทางการเงินหรือเมื่อต้องการเปิดอีเมลเป็นต้น ดังนั้นรหัสผ่านไม่ควรที่จะเดาได้ง่าย โดยควรกำหนดไม่น้อยกว่า 8 ตัวอักษร รหัสผ่านที่ดีควรเป็นการประกอบด้วยตัวเลขตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวใหญ่และตัวเล็กและอักขระพิเศษเช่น HFXA6AB หรือหากท่านต้องการตั้งรหัสผ่านเป็นวันเกิดหรือเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเดาได้ง่าย ท่านต้องใส่ตัวอักษรผสมเข้าไปด้วยจะทำให้รหัสผ่านนั้นเดาได้ยากเช่น WH01292014ETV เมื่อมีสัญญาณบอกเหตุว่ารหัสผ่านอาจรั่วไหลไปแล้วควรทำการเปลี่ยนรหัสผ่านทันที สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติกำหนดรหัสผ่านที่เป็นแบบแผนและง่ายต่อการคาดเดายกตัวอย่าง A B C D E F หรือ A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  หรือ 123456 หรือ 654321 หรือ 111111 หรือข้อความ password กำหนดรหัสผ่านที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้งานเช่นชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่เป็นต้น ใช้รหัสผ่านร่วมกับบุคคลอื่น หรือให้รหัสผ่านของตนเองแก่บุคคลอื่น การศึกษาของ NordPass ซึ่งเป็นเครื่องมือจัดการรหัสผ่านจากทีมที่อยู่เบื้องหลัง NordVPN ร่วมมือกับนักวิจัยอิสระ เผยให้เห็นว่า 86% ของการโจมตีทางไซเบอร์มาจากข้อมูลส่วนตัวที่ถูกขโมยมาจากบัญชีธนาคารออนไลน์ และอีเมล โดยสินค้าที่ขายบ่อยที่สุดบนดาร์กเว็บเกือบ 20%คือรหัสผ่าน แต่ถึงอย่างไรผู้คนก็คงยังใช้รหัสที่คาดเดาได้ง่าย โดยเลือกจากชุดตัวเลขที่คิดขึ้นมาแบบง่ายๆ ไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยด้วยรหัสผ่านที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล โดยรหัสผ่านยอดนิยมประจำปี 2023 ยังคงเป็นแชมป์เก่าอย่าง 123456 เป็นอันดับหนึ่งติดต่อกัน 5 ปี นอกจากนี้ยังมีรหัสที่กำหนดโดยระบบอย่าง Password และ Admin ที่ไม่เคยติดอันดับต้นๆเลยสักครั้งแต่ทะยานเข้ามาติด 10 อันดับแรกในปีล่าสุด สังเกตได้ว่านอกจากผู้คนจะไม่ได้ปรับปรุงการสร้างรหัสให้รัดกุมแล้วยังยึดติดกับรหัสดั้งเดิม ซึ่งไม่ปลอดภัยเอาเสียเลย โดย 10 อันดับแรกของรหัสยอดนิยมประจำปี 2023 ได้แก่ อันดับ 1 123456 อันดับ 2 Admin อันดับ 3 12345678 อันดับ 4 12345678 9 อันดับ 5 1234 อันดับ 6 12345 อันดับ 7 Password อันดับ 8 123 อันดับ 9 AA 123456 อันดับ 10 123456789 0 สิ่งที่น่าตกใจที่สุดจากรายงานนี้ก็คือ 10 อันดับแรกของรหัสยอดนิยมนี้สามารถแฮ็กได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 วินาที และจาก 20 อันดับแรกมีเพียง Unknown Admin 123 และ User ที่ใช้เวลาแฮ็ก 17 วินาที 11 วินาที 1 วินาทีตามลำดับ จากข้อมูลนี้เราควรจะคำนึงถึงความสำคัญของการกำหนดรหัสผ่าน เพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูล สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติใช้โปรแกรมช่วยในการจำรหัสผ่านเพื่อให้คอมพิวเตอร์แสดงรหัสผ่านอัตโนมัติเมื่อเข้าใช้งานครั้งต่อไป โดยหลังจากใส่รหัสผ่าน คอมพิวเตอร์จะขึ้นข้อความให้ยืนยันว่าท่านต้องการให้คอมพิวเตอร์จำรหัสผ่านหรือไม่ หากท่านไม่อ่านข้อความเตือนให้ดี จะเผลอโอเค ดังนั้นจึงควรระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเมื่อต้องใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะคอมพิวเตอร์ในร้านคาเฟ่หรือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ร่วมงานกับคนอื่น สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ จดรหัสผ่านไว้ในสถานที่ที่ง่ายต่อการสังเกตเห็นของคนอื่น ทำให้อาจถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลและนำไปใช้ในทางผิดกฎหมายได้ การยืนยันตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตน ในหน่วยงานมีการกำหนดให้ยืนยันตัวบุคคลอาทิ การสแกนนิ้วมือ การสแกนรูม่านตา การสแกนใบหน้า หรือการใช้คีย์การ์ด เพื่อกำหนดบุคคลให้เข้าถึงพื้นที่ควบคุมพิเศษหรือพื้นที่หวงห้าม สิ่งที่ควรปฏิบัติ หากการยืนยันหรือพิสูจน์ตัวตนมีปัญหาผู้ใช้งานต้องแจ้งให้ผู้ดูแลระบบทราบทันที หากมีบุคคลในหน่วยงานลาออกหรือโยกย้ายหน่วยงาน ให้ทำหนังสือแจ้งมายังผู้ดูแลระบบเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อยกเลิกสิทธิการใช้งาน กรณีที่หน่วยงานกำหนดสิทธิ์ให้บุคคลภายนอก ยกตัวอย่างนักศึกษาฝึกงาน ช่างซ่อมบำรุง ควรกำหนดวันหมดอายุให้สิทธินั้นด้วย เมื่อครบกำหนดเวลา สิทธินั้นจะหมดอายุอัตโนมัติเพื่อป้องกันการลืมยกเลิกสิทธิ์ หากต้องการ เพิ่ม ลบ แก้ไข รายชื่อผู้ใช้งานของระบบสารสนเทศของกรม ให้หน่วยงานทำหนังสือแจ้งมายังผู้ดูแลระบบเป็นลายลักษณ์อักษร โดยทำหนังสือถึงผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อจะได้จัดการสิทธิตามคำร้องขอ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ใช้สินทรัพย์หรือระบบสารสนเทศของกรมโดยใช้ชื่อและรหัสผ่านของผู้อื่น หรือใช้ชื่อและรหัสผ่านของตนเอง เพื่อนำพาบุคคลอื่นเข้าถึงพื้นที่หวงห้ามโดยแอบแฝง การกระทำแบบนี้ย่อมแสดงถึงเจตนาที่ไม่ดีและทำให้ทวนสอบไม่ได้ การใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคล Mobile Device หมายรวมถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ External Hard Disk Flash Drive และอื่น ๆ ที่เป็นอุปกรณ์ส่วนตัว แล้วนำอุปกรณ์เหล่านั้นมาใช้ร่วมกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน เมื่อต้องการนำเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคลมาใช้ร่วมกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน สิ่งที่ควรปฏิบัติ เจ้าของอุปกรณ์ต้องทำการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ให้เพียงพอ และทำการอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ นำเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมารับการตรวจสอบจากผู้ดูแลระบบของหน่วยงาน หรือต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าหน่วยงาน ก่อนนำอุปกรณ์เหล่านั้นเข้าสู่ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน เมื่อมีการนำอุปกรณ์สื่อบันทึกข้อมูลชนิดพกพาเช่น USB Flash Drive External Hard Disk มาใช้ในการปฏิบัติงานร่วมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่าย เจ้าของอุปกรณ์จะต้องทำการตรวจสอบไวรัสคอมพิวเตอร์ก่อนทุกครั้ง เมื่อจำเป็นต้องทำสำเนาข้อมูลสารสนเทศของหน่วยงานและนำออกไปใช้ภายนอกหน่วยงาน ต้องดูแลป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อระบบความปลอดภัยของข้อมูลสารสนเทศหน่วยงาน โดยถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของอุปกรณ์ ยกตัวอย่างนายระพีได้นำข้อมูลผลการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการใส่ในแฟลชไดรฟ์และนำกลับไปที่บ้านเพื่อทำการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลในตอนกลางคืน กรณีนี้นายระพีมีความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลป้องกันไม่ให้ข้อมูลผลการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการรั่วไหลไปยังบุคคลอื่น เนื่องจากข้อมูลนั้นเป็นความลับของลูกค้าและเป็นความลับของหน่วยงาน หากทำการสำเนาข้อมูลของหน่วยงานไปวางในอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคล เมื่อใช้งานเรียบร้อยแล้วให้ลบข้อมูลนั้นออกจากสื่อบันทึกข้อมูลแบบถาวร ด้วยการกดปุ่ม Shift พร้อมกับปุ่ม Delete หรือทำการ Format อุปกรณ์นั้นทันที เจ้าของอุปกรณ์ต้องทำลายแฟ้มข้อมูลหรือข้อมูลสำคัญในอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคล ก่อนที่จะทิ้งหรือส่งอุปกรณ์ที่มีข้อมูลสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปซ่อม เพื่อป้องกันข้อมูลของหน่วยงานรั่วไหลไปสู่บุคคลอื่นอาจทำให้หน่วยงานเสียหายได้ กรณีการส่งอุปกรณ์ซ่อมแล้วข้อมูลรั่วไหลนี้ เราอาจเคยได้ยินข่าว ยกตัวอย่างดาราถ่ายภาพโป๊เปลือยของตนเองไว้ในโทรศัพท์มือถือส่วนตัวแล้วทำโทรศัพท์ไปซ่อมโดยไม่ได้ลบภาพเหล่านั้นออกก่อน ต่อมามีภาพโป๊เปลือยของตนเองหลุดไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตทำให้เสียชื่อเสียง ตัวอย่างนี้เพื่อให้ท่านเห็นความสำคัญของการลบข้อมูลออกจากอุปกรณ์ ก่อนส่งซ่อม แทงจำหน่าย หรือยกอุปกรณ์นั้นให้บุคคลอื่นนั่นเอง สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ นำเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบจากผู้ดูแลระบบของหน่วยงาน หรือยังไม่ได้รับอนุญาตมาใช้งานในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน กรณีนี้หากพบความเสียหายต้องถูกดำเนินการตามระเบียบราชการ และอาจถูกดำเนินการตามกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น การนำแฟลชไดรฟ์มาใช้กับคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานแล้วทำให้ไวรัสในแฟลชไดรฟ์เข้าสู่คอมพิวเตอร์ทำให้ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเสียหาย การควบคุมทรัพย์สินสารสนเทศ ทรัพย์สินสารสนเทศหมายถึงเอกสาร สื่อบันทึกข้อมูล แฟ้มข้อมูล ระบบสารสนเทศและข้อมูลสารสนเทศ ข้อมูล ระบบข้อมูลและทรัพย์สินด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของหน่วยงาน ยกตัวอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงกล้องถ่ายรูปเป็นต้น การควบคุมหมายถึงการควบคุมการเข้าถึงทั้งในระดับกายภาพและระดับข้อมูล เพื่อป้องกันการสูญหายของทรัพย์สินและข้อมูลสารสนเทศ หรือป้องกันการนำทรัพย์สินและข้อมูลสารสนเทศของทางราชการไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือ เกิดการรั่วไหลของข้อมูลลับ สิ่งที่ควรปฏิบัติ เมื่อผู้ใช้งานไม่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือต้องลุกไปทำภารกิจอื่น ควรลงชื่อออกจากระบบทันทีเพื่อป้องกันบุคคลอื่นสวมสิทธิ์ใช้งานคอมพิวเตอร์ต่อ ภายหลังจากใช้งานเสร็จแล้วควรจัดเก็บเอกสารข้อมูลในการทำงาน ข้อมูลสำคัญหรือข้อมูลลับ หรือสื่อบันทึกข้อมูล ไว้ในสถานที่ที่มีความปลอดภัยเช่นเก็บไว้ในตู้ที่สามารถล็อกกุญแจได้ เป็นต้น สิ่งที่ควรปฏิบัติ เมื่อมีการสั่งพิมพ์เอกสารที่เป็นความลับ ให้นำเอกสารสำคัญหรือเอกสารที่เป็นความลับออกจากเครื่องพิมพ์ทันทีที่พิมพ์งานเสร็จ หากมีการพิมพ์ผิด พิมพ์ซ้ำ ต้องเก็บบกระดาษที่พิมพ์ผิดนั้นมาทำลายด้วย โดยการปั่นด้วยเครื่องทำลายเอกสารหรือฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นสามารถอ่านข้อความที่สำคัญหรือข้อความลับนั้นได้อีก สิ่งที่ควรปฏิบัติ หากจำเป็นต้องนำทรัพย์สินของทางราชการไปใช้นอกสถานที่ ต้องปฏิบัติตามประกาศกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เรื่องข้อปฏิบัติในการยืมทรัพย์สินของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก่อนคืนทรัพย์สินทุกครั้ง ผู้ยืมต้องลบข้อมูลที่เป็นความลับออกจากตัวเครื่องก่อนเสมอ ผู้ยืมควรจะใช้งานทรัพย์สินของทางราชการด้วยความรับผิดชอบ ดูแลรักษาป้องกันให้ดีเหมือนเป็นสมบัติของตนเอง และนำส่งคืนทรัพย์สินของทางราชการในสภาพดี สะอาด พร้อมใช้งานสำหรับคนที่จะมาใช้งานต่อ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ลบ ทำลาย ทำสำเนาข้อมูลที่มีความสำคัญของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก่อนได้รับอนุญาตจากหัวหน้าหน่วยงาน ยกตัวอย่าง นายระพีเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้รับมอบหมายจากหัวหน้า ให้บันทึกข้อมูลสรุปผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการสะสมต่อเนื่องมาหลายปี ไว้ในคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน เพื่อใช้สรุปเป็นสารสนเทศและแจ้งเตือนภัยสุขภาพ ต่อมานายระพีได้ลาออกจากราชการ และเห็นว่าข้อมูลที่ตนเองบันทึกมาเป็นน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ที่คนอื่นไม่ได้มีส่วนร่วม ดังนั้นคนอื่นจึงไม่สมควรที่จะได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนั้น จึงได้ทำการลบข้อมูลที่บันทึกไว้ทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ ก่อนจะออกไป การกระทำนี้ได้สร้างความเสียหายให้แก่ราชการ กรณีนี้นายระพีอาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ให้บุคคลภายนอกยืมคอมพิวเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของหน่วยงานไม่ว่าในกรณีใด ๆ เว้นแต่การยืมนั้นได้รับการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรจากหัวหน้าหน่วยงาน ยกตัวอย่างนายระพีเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน ซึ่งหน่วยงานได้จัดเตรียมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้ให้ใช้ในงานราชการ โดยเป็นคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล ต่อมานายระพีได้นำคอมพิวเตอร์ของทางราชการไปให้ลูกและภรรยาของตนเองใช้ กรณีนี้ไม่ว่าคอมพิวเตอร์นั้นจะมีข้อมูลสำคัญของหน่วยงานหรือไม่ นายระพีก็มีความผิดตามระเบียบราชการ ความรับผิดชอบของผู้ใช้งาน สิ่งที่ควรปฏิบัติ ผู้ใช้งานควรปฏิบัติตามข้อกำหนดและระเบียบความปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างเคร่งครัด การมอบชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านให้บุคคลอื่นเข้าใช้งาน หากพบว่ามีการกระทำผิดใด ๆ ที่เกิดจากการใช้บัญชีนั้น ท่านต้องรับผิดชอบต่อการกระทำความผิดที่เกิดจากการเข้าใช้งานนั้นตามกฎหมาย สิ่งที่ควรปฏิบัติ ข้อมูลของทางราชการและข้อมูลของลูกค้า ถือเป็นความลับการเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย ผู้ใช้งานต้องดูแลรักษาไว้ซึ่งความลับ ความถูกต้องของข้อมูล และป้องกันความเสี่ยงต่อการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ถือว่าข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเป็นความลับ จะไม่เปิดเผยต่อบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูล เว้นแต่การตรวจสอบข้อมูลตามกฎหมายของหน่วยงานที่มีอำนาจในการตรวจสอบข้อมูลได้ โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบ ต่อไปเราจะกล่าวถึงบทลงโทษตามแนวทางการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โทษขั้นต้น ว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจาและหรือระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา 15 วัน ผู้ฝ่าฝืนขั้นต้น เกิดจากการฝ่าฝืนระเบียบโดยเล็กน้อยจากความไม่ตั้งใจหรือโดยบังเอิญ เช่นเปิดให้ใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกัน Share File Folder หรือการใช้อุปกรณ์ร่วม Share CD โดยลืมกำหนดรหัสผ่าน และหรือไม่ทำการยกเลิกการเปิดใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกัน หลังจากการใช้งานเสร็จสิ้นแล้ว เป็นต้น สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ นำอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลระบบ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ กระทำการ รบกวน ทำลาย หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้ระบบสารสนเทศของหน่วยงานต้องหยุดชะงัก โทษขั้นต้น ว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจา และหรือระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา 15 วัน ผู้ฝ่าฝืนขั้นต้น เกิดจากการฝ่าฝืนระเบียบโดยเล็กน้อยจากความไม่ตั้งใจ หรือโดยบังเอิญยกตัวอย่างเปิดให้ใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกัน Share File Folder หรือการใช้อุปกรณ์ร่วม Share CD โดยลืมกำหนดรหัสผ่านและหรือไม่ทำการยกเลิกการเปิดใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกันหลังจากการใช้งานเสร็จสิ้นแล้ว โทษขั้นกลาง ระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา 2 เดือน โทษขั้นสูง ระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่าย เป็นเวลา 6 เดือน โทษขั้นร้ายแรง ระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา 1 ปีและหรือ หากละเมิดฝ่าฝืน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น หรือต่อทรัพย์สินทั้งของทางราชการอย่างร้ายแรง จะต้องรับโทษตามระเบียบราชการ หรือรับโทษตามกฎหมายโดยลำดับต่อไป ผู้ฝ่าฝืนขั้นรุนแรง เกิดจากการละเมิดกฎและสร้างความเสียหายให้แก่ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เช่น นำโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลที่มีไวรัสคอมพิวเตอร์มาติดตั้งใช้งานในระบบเครือข่ายของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำให้เกิดการแพร่กระจายในเครือข่ายทำการติดตั้งเลขหมาย IP หรือนำเลขหมาย IP ของหน่วยงานไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้เกิดความเสียหายแก่ระบบเครือข่ายทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่เกินกว่า 1 เมกะไบต์โดยไม่จำเป็น และในระหว่างเวลาราชการซึ่งมีการใช้งานระบบ เครือข่ายอย่างหนาแน่น ส่งผลกระทบต่องานราชการที่สำคัญ ใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งจดหมายแบบกระจายถึงทุกคนที่เป็นสมาชิกเครือข่ายโดยไม่จำเป็นหรือการใช้ข้อความที่ไม่สุภาพส่งไปถึงบุคคลอื่น ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตของหน่วยงานในการฟังเพลงออนไลน์หรือเล่นเกมออนไลน์หรือสนทนาออนไลน์วิดีโอแชทในเวลาราชการล่วงละเมิดบุกรุกหรือรันโปรแกรมจนเป็นเหตุให้ระบบของคอมพิวเตอร์แม่ข่ายได้รับความเสียหาย สร้างความเสียหายแก่โปรแกรม หรือข้อมูล หรือฮาร์ดแวร์ การเข้าถึงระบบโดยปราศจากความยินยอมหรือการอนุญาตของผู้ดูแลระบบ พยายามขโมยรหัสผ่าน หรือข้อมูล หรือพยายามเจาะทะลุระบบรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในและภายนอกหน่วยงาน การสร้างโฮมเพจส่วนตัวที่แสดงออกในลักษณะที่ขัดต่อกฎหมายกฎระเบียบและศีลธรรม นำข้อมูลที่ไม่เหมาะสมใส่ไว้ในโฮมเพจอาทิ ข้อความไม่สุภาพ ข้อมูลที่ขัดต่อพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา นำเสนอภาพลามก อนาจาร ภาพที่ไม่เหมาะสมหรือขัดต่อศีลธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ลงโฆษณาหรือข้อมูลทางด้านการค้า ล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น ก่อความวุ่นวายที่ขัดต่อกฎระเบียบนี้ หรือสร้างความเดือดร้อนรบกวนการทำงานของผู้ใช้อื่นในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน ละเมิดกฎระเบียบขั้นต้นซ้ำมากกว่าหนึ่งครั้งโดยเจตนา มาถึงตอนนี้ท่านได้เรียนรู้สิ่งที่บุคลากรใหม่พึงรู้ถึงแนวทางปฏิบัติได้แก่ การดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคล การกำหนดรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล การยืนยันตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตน การใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคล การควบคุมทรัพย์สินสารสนเทศ ความรับผิดชอบของผู้ใช้งาน บทลงโทษตามแนวทางการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญที่ควรนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตอนนี้เรามาทำแบบทดสอบความรู้ความเข้าใจกันนะคะ ขอให้ท่านนำโทรศัพท์มาสแกน QR Code ที่ปรากฏ หรือกดลิงก์แบบทดสอบแล้วทำแบบทดสอบ ให้เวลา 20 นาที ขอให้ท่านผ่านการทดสอบและมีความสุขในการทำงานนะคะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ